สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกัญญารัตน์พุทธคุณพระเครื่องนะคะ EP ที่ 1 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาททุกรายการค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อของเราค่ะ เบอร์โทรและสามารถแอดไลน์เพิ่ม มาที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลยนะคะ 0808518529 ค่ะ เรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการแรกของเรานะคะคือพระหงยาหลวงปู่บุญค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สองนะคะ นางพญาค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สามนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้วค่ะ นี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ รายการที่ห้านะคะ พระสมเด็จค่ะ ด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่องค์ที่หกนะคะ พระลีลาเนื้อชินค่ะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่องค์ที่เจ็ดค่ะ พระสมเด็จวัด เกณฑ์ชัยโยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่องค์ที่แปดค่ะ พระจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์ที่เก้านะคะ พระปิดตาไม้แกะหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ องค์ที่10นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่องค์ที่11นะคะ พระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่12นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ มาองค์ที่13กันต่อเลยนะคะพระซุ้มกอค่ะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะ นี่ด้านหลังค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่องค์ที่14ค่ะหลวงพ่อป่านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะพี่ๆนี่ค่ะ มาองค์ที่15นะคะหลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะต่อกันเลยนะคะ มาค่ะต่อกันที่ พระหงส์ สุพรรณค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ มาค่ะต่อกันที่องค์ที่17นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์ที่18นะคะปิดตา ยันยุ่งนะคะ ปิดตายันยุ่งนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่19นะคะ พระรูปหล่อชินราชอินโดจีนค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่องค์ที่20เลยนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ มาต่อกันที่ รายการที่21ค่ะเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ รายการที่22ค่ะเหรียญรัชกาลที่5ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มาต่อกันที่รายการที่23ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะอันนี้ โอเคค่ะด้านหน้าค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ มาต่อกันที่รายการที่24ค่ะพระรอดค่ะ ด้านหน้าค่ะ อุ๊ยอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มาต่อกันที่รายการที่25ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกำนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มาต่อกันที่รายการที่26ค่ะพระลีลาเนื้อดินนะคะอันนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ มาต่อกันที่รายการที่27นะคะ เหรียญพระนั่งหลวงพ่อคูณค่ะ สวยมากค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่28นะคะพระคงลำพูนค่ะอันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่29นะคะขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้ EP นี้นะคะพระเปิมลำพูนค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจพระองค์ไหนนะคะสามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์นี้ได้ค่ะหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พระพุทธคุณพระเครื่องนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ